หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แม่อันนั้นหมาใครอะน่ารักจัง
ไหน
น่า
เอ้าทำไมมาวิ่งตัวเดียวอะ ไปดู อุ้ยหมาใครอะบิง แล้วไม่มีเจ้าของเหรอ อุ้ยน่ารักด้วยอะดูดิ ดูดิดูเขานั่งด้วยอะ
แม่กิฟหรือว่าจะเป็นลูกหมาหลงทาง
ต้องใช่แน่ๆเลยอะแล้วเจ้าของไปไหนอะน่ารักแบบนี้เขาต้องมีเจ้าของแน่ๆเลย
ไม่มีนะดูสิแถวนี้มันเป็นสวนสาธารณะจะมีใครอ่ะ
น้องหลงมา
น้องหลงมาทุกคนเราเจอสุนัขหลงทางแล้วเป็นพันธุ์ด้วยนะเป็นสุนัขที่แบบขนฟูมากพันธุ์แบบต่างประเทศอ่ะ
อ๋อ
เป็นแบบมีสายพันธุ์นะแม่ดูสิ
พ่อเราทำไงอะเราไม่เคยเลี้ยงหมา
แม่แล้วเขาไม่ไปไหนเลยอ่ะ เราเลี้ยงแต่แมวแล้วจะอยู่กับแมวได้หรอ
แล้วปล่อยเขาไว้ตรงนี้ได้หรอแล้วเขาไปไหนแล้วหมา
โอ้ยแม่กิฟน่ารักอ่ะ
เฮ้ยน้องแบบเชื่องมากเลยอะน้องแบบ
แม่กิฟและเขาติดบิงอีกแล้วว่าแม่กิฟอุ้มได้ไหม
ไม่ได้เขาบอกว่า
อุ้มพาดบ่าเลย
โบราณเขาบอกว่าห้ามอุ้มหมาหงายท้องเดี๋ยวหมากินไก่
เหรอ <laughs> เขามั่วหรือเปล่าแล้วถ้าอุ้มแมวหงายท้องอ่ะ
เดี๋ยวแมวกินปลา
พ่อหนูอยากเลี้ยงหมาหนูเคยแต่เลี้ยงแมวหนูขอลองเลี้ยงหมาบ้างได้ไหมอ่ะมันน่ารักอ่ะ
แม่ทำไง บิงเขาอยากเลี้ยงอ่ะแม่
เขาแบบเชื่องกับบิงมากเลยอะ
ใช่สงสัยเขาจะเป็นสุนัขคู่ใจน้องบิงเขาอยากไปนอนกับบิงสุนัขตัวนี้เราตั้งชื่อว่าโพนี่นะทุกคน
แม่หนูชอบแล้วหนูขอไปวิ่งเล่นกับโพนี่นะ
บิงลองวิ่งสิเขาจะตามหนูไหมถ้าเขาตามอ่ะก็ให้ไปอยู่กับหนูเลย อุ้ยเขาตามหนู เอาละครับทุกคนเราเจอสุนัขหลงทางติดน้องบิงเข้าให้แล้วและน้องบิงก็ชอบสุนัขตัวนี้มากๆวันนี้เราจะพาสุนัขเข้าบ้านกันครับ
ขายจ้าขายขายจ้า ร้านของชำของเราเปิดแล้วจ้ามีขายทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นสแน็คแจ๊คขนมดีของคนดี แล้วก็เป็นนี่เลยตุ๊กตาน่ารักกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กมุกมิกกุ๊กกิ๊กมากเลยแล้วก็มีอะไรนะสกุชชี่ดีฉ่ำเพลินใจมากๆเลยค่ะมีทุกสิ่งมีทุกอย่างอาหารสัตว์ก็มีนะคะของเล่นของเอ่ยใดเอ่ยมีทุกอย่างเลยจ้าเลขเข้ามาจะเลขเข้ามา
เดี๋ยวก่อนนะบิง ก่อนที่เราจะกลับบ้าน เราไปแวะซื้ออาหารสุนัขกันก่อน
อันนี้เลย
ในนี้มีใช่ไหม ไปเข้าไปดูเลยครับ ซื้ออาหารหมากันครับ เข้าไปดูซิมีขายไหม ว้าว ร้านเปิดใหม่ สวยมาก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้รับอะไรดีคะจะเป็นขนมหรือของเล่นก็มีนะคะ
มี ฮะ มีสแน็คแจ็คด้วย กินสแน็คแจ็คกันก่อนไหมล่ะบิง
รสไหนดีคะอร่อยทุกรสเลยนะคะ
เออชอบสามรสชาติเลย รสดั้งเดิมก็ชอบ รสกุ้งคั่วพริกเกลือก็แซ่บอร่อย รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ก็หอมน่ากิน
อันนี้แม่ค้าต้องพูดหรือเปล่า
อ๋อเหรอ พ่อแบงค์ชอบกินอันนี้เป็นขนมโปรดของพ่อแบงค์เลยนะ
งั้นรับสามรสเลยไหมคะเอาไปกินด้วยกันอร่อยมาก
เอาสามรสเลยครับ โอเค ขอเลย ขอเลย อยากกินอันนี้อะแกะให้หน่อยสิ อยากกินเลยอ่ะ
เออจ่ายเงินก่อนไหมคะเดี๋ยวแกะให้
ขอกินก่อน ขอชิมก่อน อร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวถ้าแบบ เชิดหนีไปทำไมอะ
ไม่หนีไม่หนี
ลูกคุณแกะแล้วค่ะ
มี มีแกะเลย
มาค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแกะให้นะคะจะลองชิมใช่ไหมคะหรือว่าเคยกินแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้แม่ค้าแกะให้หน่อยนะ ลองชิม ลองชิมก่อนว่าอร่อยเหมือนที่เคยกินหรือเปล่า
รับรองค่ะชิมแล้วจะติดใจเหมาหมดเชลฟ์
โอเค ถ้าอร่อยเดี๋ยวเหมาหมดเลย ขอกินด้วย
ได้แล้วค่ะ
อืม ได้ยินเสียงความกรอบ ได้กลิ่นหอม
หอมมากๆใช
หอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่
่
แต่เดี๋ยว
เฮ้ยพ่อวันนี้เรามาซื้ออาหารหมา
ใช่ คุณแม่ค้า เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ด้วยแล้ว
นอกจากขนมแล้วเราก็มีอาหารสุนัขใช่ไหมคะ
ซื้ออาหารสุนัขมีไหม
ค่ะ
ไหนขอดูหน่อยครับ อุ้ย นี่มันกล่องของเล่นของเรานี่นะบิง
ไม่ใช่ค่ะเป็นกล่องเก็บอาหารนะคะ
ว้าว
ค่ะหิวแล้ว
มัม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 เอ้าบิง บิงแล้วสุนัขของเราอ่ะ เจ้าโพนี่อยู่ไหน ไปอุ้มมาเลย ไปอุ้มเจ้าโพนี่มา มาแล้ว อุ้ย สุนัขตัวนี้แสนรู้มากๆ อุ้ยเขาหิวพอดีเลยไหมคะ
รับกี่ชิ้นดีคะ
ขอสัก2ชิ้นน่ะ ขายเป็นชิ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนไหนนี่ชิ้นที่หนึ่งไหนไหนลองจับขึ้นมาเลย อุ้ย เขาต้องกินกับมือบิงอ่ะ คุณแม่ค้าเอาอีกเอาอีกชิ้นหนึ่งเอาอีกชิ้นหนึ่ง
ชิ้นเหรอคะ
อุ้ย กินไหม อ้าว เขาไม่กิน
พ่อลอง
ไหนพ่อลองสิ อุ้ย กินไหมครับ กินไหมครับ อุ้ย เขากินแล้ว ทุกคน น้องโพนี่กินอาหารแล้ว
บอกแล้วอันนี้เด็ดเผ็ดมันค่ะ
อ๋อ น้องบิงต้องคีบให้เขา โอ้โห น้องโพนี่ได้กินอาหารแล้ว ต้องชอบน้องบิงแน่เลยไปอยู่กับน้องบิงไหมคะ อุ้ยกินแล้วอะ
อันนี้หมาของคุณลูกค้าเหรอคะ
ใช่หมาของเราเนอะบิงเนาะเราไปเจอมา
น่ารักมาก อ้าว
แต่ว่า
ถ้าเจอมาก็
เขาไม่มีเจ้าของ
ต้องมีแหละหมาน่ารักสะอาดแบบนี้ต้องมีเจ้าของค่ะ
หมาหลงทางพวกเราอะไปช่วยมาไม่งั้นอาจจะโดนรถชนนะ คุณแม่ค้ารู้จักเจ้าของหมาตัวนี้ไหม
แม่ค้าเคยเห็นนะคะเจ้าของก็เคยมาซื้ออยู่
ฮะ
เนี่ยเขาเคยอุ้มมาน่าจะเป็นน้องตัวนี้น้องตัวนี้น่าจะชื่อน้องน้ำตาลหรือเปล่า
น้องน้ำตาล
ถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจเหมือนกันคุณลูกค้าต้องลองติดป้ายประกาศตามหาเจ้าของนะคะหรือไม่เจ้าของเขาอาจจะประกาศตามหาแล้วก็ได้
แต่น้องบิงอะอยากเลี้ยงแล้วสิน้องบิงเขาเริ่มชอบหมาตัวนี้แล้วบิงแม่ค้าบอกว่าหมาตัวนี้มีเจ้าของแล้ว
พ่อหนูไม่อยากให้มีเจ้าของอะหนูอะมันน่ารักอะหนูอยากเลี้ยง
อุ้ยน้องบิงเริ่มรักสุนัขตัวนี้แล้วอะ คุณแม่ค้าจำผิดแล้วล่ะสุนัขตัวนี้ไม่มีเจ้าของหรอก
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะตอนนี้เราก็เลี้ยงไปก่อนแล้วเราก็ต้องตามหาเจ้าของด้วยเพราะว่าเจ้าของเขาน่าจะรักตัวนี้มาก
เดี๋ยว เอาอย่างนี้นะพ่อแบงค์จะกดส่งถ่ายรูปตัวเนี้ยส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วก็ส่งให้พี่รปภ.ช่วยกันตามหาเจ้าของตัวจริงอ่ะอาจจะเศร้าอยู่ก็ได้ที่สุนัขที่เขารักหายไป
พ่อแบงค์หนูอยากเอาสุนัขกลับบ้านแล้วว่ามันน่ารักอะ
ไปกลับบ้านกันครับบิงอุ้มสุนัขเข้าบ้านเราเลยบ้านเราอยู่ในเต็นท์ครับทุกคนวันนี้บ้านเราอยู่เต็นท์ เอาละครับบิงอุ้มแล้วครับปึ๊บ โอเค เจ้าสุนัขตัวน้อยเข้าไปนอนในเต็นท์เลยลูก3 วันผ่านไปแล้วนะครับน้องบิงเลี้ยงสุนัขตัวนี้อย่างดีเลยนะครับวันนี้เราจะไปซื้ออาหารสุนัขกันอีกครั้งหนึ่งป่าบิงไป โอ้โหตัวใหญ่มากโอ้โห เจ้าสุนัขน้อยโพนี่พอมาถึงร้านน่ะสุนัขตัวนี้ก็นอนเลยอ่ะเหมือนเป็นสุนัขของร้านนี้เลยนะ
นี่คุณลูกค้าคะที่เราคุยกันน่ะใช่ตัวนี้ชื่อน้องน้ำตาลเจ้าของเขาตามหาพอดีคุณลูกค้าสะดวก
ว่าไง เหรอ
ฝากน้องไว้เลยไหมเดี๋ยวเขาก็จะมาอยู่ทุกวัน
เหรอ
ใช่
เจ้าของมาที่ร้านเหรอ
ใช่ค่ะเจ้าน้ำตาลจริงๆเนี่ยเขามีรูปมาด้วยแล้วเขาก็ตามหา
ใช่ ก็พ่อแบงค์อ่ะโพสต์ลงไปในกลุ่มว่าถ้ามีเจ้าของหมาตัวเนี้ยที่รูปแบบเนี้ยหายไปให้ติดต่อหรือว่ามาที่ร้านขายสแน็คแจ็คนี่แหละ อ๋อเขามาหาแล้วงั้นต้องฝากไว้ที่นี่ก่อนนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เจ้าของเขาก็จะมาอีก
อยากเลี้ยง
บิง บิงเป็นอะไรลูก
อยากเลี้ยงหมา
แต่ว่าเจ้าของมาแล้วนะ
อยากเลี้ยงน้องโพนี่ต่อ
หนู เจ้าของเขามาแล้วหนูให้เขาไปเถอะนะหนูว่าทำดีที่สุดแล้วลูกหนูดูแลเจ้าสุนัขตัวนี้ต้อง3 วันแน่ทำดีมากๆเลยตอนนี้เจ้าของมาแล้วก็คืนเขาไปเถอะนะ
ก็ได้แต่ว่า หนูอยากเลี้ยงอยู่อ่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันบิงน้องบิงเลี้ยงสุนัขเก่งมากเดี๋ยวตัวเนี้ยเราคืนเจ้าของไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสพ่อแบงค์จะซื้อมาให้หนูเลี้ยงถ้าหนูดูแลตัวเองได้รับผิดชอบตัวเองได้ แค่เนี้ยหนูก็เลี้ยงสัตว์ได้แล้วขอให้หนูโตอีกหน่อยนะบิงนะโอเคไหม เดี๋ยวถ้าเจ้าของมาเราคืนเขาไปวันไหนว่างๆเราก็ไปเล่นกับโพนี่ที่บ้านเขาได้ เนาะแม่ค้าฝากไว้หน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเลยนะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอนี่ลูกค้าอย่าลืมนะ แม่ค้าฝากสแน็คแจ๊ค
อ๋อ
ไปกินกันให้อร่อยมันเลย
ให้เลยเหรอ
ให้เลย
อ๋อขอบคุณนะนี่สแน็คแจ๊คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมันและยังมีสแน็คแจ๊ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มยังไม่หมดนะครับมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินทุกคนรู้ไหมสแน็คแจ๊คไม่ว่าจะรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสเลยสแน็คแจ๊ค ขนมดีของคนดีไม่เป็นไรนะน้ำตาลเจ้าของกำลังมาแล้ว
มาแล้วนู่นไง
มาแล้วเหรอมาแล้วมาแล้วเจ้าของมาแล้ว ไหนอะอ้าวนี่ไง สวัสดีครับ เป็นเจ้าของใช่ไหมครับชื่ออะไรครับตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่อน้องน้ำตาลค่ะอายุ5 ขวบ
น้องน้ำตาล อายุเท่าไหร่นะ โอ้เนี่ยน้องบิงเจอวิ่งเล่นอยู่ในสวน
ใช่หนูตามหานานมากเลยพี่
โอ้โห
คิดว่าน้องหายไปแล้ว
โอ้เห็นไหมไม่กิฟเจ้าของอ่ะเขาก็ทุกข์ใจนะเขาหาอยู่ตรงนั้น ดีแล้วที่ได้เอามาคืนเขาว่าเขาดีใจเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับบิงรู้สึกยังไงบ้างอยากเลี้ยงน้องหมาแต่ไม่เป็นไรนะ โอเคไหมบิงหนูกลับไปเลี้ยงแมวก่อนนะหนูเลี้ยงแมวให้เก่งก่อนนะค่อยเลี้ยงสุนัขนะ
แต่ว่าหนูขอตัวไปเลี้ยงแมวก่อนนะพ่อ
โอเคบ๊ายบาย